นางสำมนักขาน้องคนสุดท้องของทศกัณฐ์ใจสลายที่สามี ชิวหาถูกทศกัณฐ์ตัดลิ้น ขาดใจตาย จึงออกเดินป่าหาความสำราญใจ บังเอิญไปเจอหนุ่มรูปงามกำลังแก้ผ้าอาบน้ำอยู่ในป่า คือพระรามกับพระลักษณ์นั่นเอง นางจึงแปลงกายเป็นสาวงามไปแอวผู้ชาย แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ กระนั้นนางยังคงวิ่งตามพระรามถึงอาสม และเห็นนางสีดารูปร่างงดงาม ก็คิดว่าเป็นต้นเหตุให้พระรามไม่สนใจตน จึงเข้าทำร้ายนางสีดาจนถูกพระลักษณ์ตัดมือ เท้า จมูกและหู เป็นการลงโทษ นางไปฟ้องทศกัณฐ์แล้วใส่เชื้อไฟว่าพบสตรีรูปงามอยู่ในป่า งดงามมากกว่าชายาของมหาเทพทั้งสามเสียอีก แล้วยุยงให้ทศกัณฐ์ไปลักพาตัวนางมาเป็นของตน นับว่านางสำมนักขาเป็นต้นเหตุของสงครามแห่งกรุงลงกา